นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ 45 เครื่องยนต์เทอร์โบ เลือดของนักรบหนึ่งคนต้องใช้คนจักรวรรดิ100 คนชดใช้ พูดไปมือก็ไม่หยุด หมอผีใหญ่หยิบหัวใจสองดวงที่อยู่ในกล่อง แม้จะถูกนำออกมาแล้วแต่ยังแดงและเต้นอยู่ จากนั้นค่อยๆวางลงในหม้อบนโคลนยาที่กลายเป็นสีแดงสดแล้ว เหมือนลาวาหรือเลือดที่เดือดพล่าน เมื่อหัวใจจมลงในโคลนยาพิธีกรรมก็เสร็จสิ้น ขณะกลั้นหายใจแสงวิญญาณที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าวูบไหว โคลนยาขุ่นในหม้อกลายเป็นบริสุทธิ์ลึกล้ำในพริบตา โคลนเลือดสีแดงเปลี่ยนเป็นยาน้ำสีหมึกในสองสามลมหายใจ หมึกเลือดที่ใสบริสุทธิ์ และในชั่วขณะที่หมึกเลือดก่อตัว ลมพายุก็พัดขึ้นจากความว่างเปล่า กลางเขาด้านนอกกระโจมหมอผีใหญ่พลันมีเสียงตะโกนดังสนั่น เหมือนเสียงร้องคำรามของบรรพบุรุษโบราณ ทำให้เสาโทเทมทั้งหมดสั่นสะเทือน เสียงตะโกนแผ่ไปจนถึงหนองน้ำเรดวูดเชิงเขา ลมแรงที่พัดขึ้นกระทันหันพัดกิ่งใบไม้ทุกชิ้นในผืนป่า ทำให้ป่าทั้งผืนอึกทึกหมอกและไอพิษเหนือหนองน้ำลอยขึ้นมา แผ่กระจายเป็นสีสันต่างๆ นักล่า 32 คนคุกเข่าลงกับพื้น หมอบอยู่สองข้างกระโจมอานิมูยกหม้อยาขึ้นยื่นมือลงไปในนั้นไม่สนใจว่ายาน้ำหมึกเลือดสีแดงในหม้อร้อนกว่าน้ำเดือดหลายเท่า จากนั้นชายชราใช้มือเป็นพู่กันจุ่มหมึกเลือดพยักหน้าให้นักล่าเงยหน้าขึ้นแล้วค่อยๆวาดลวดลายสีเลือดบนหน้าผากพวกเขา นักล่าทุกคนอดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้ายินดี แล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ็บปวดแต่กัดฟันอดทน ลวดลายสีแดงสดแผ่จากหน้าผากเข้าไปในเนื้อ ขยายในช่วงลมหายใจฝังเข้าไปในกล้ามเนื้อและอวัยวะภายใน ทำให้ลมหายใจหนักหน่วง ในร่างนักล่าส่วนน้อยที่ปรับตัวเข้ากับหมึกเลือดได้ดี เกล็ดเล็กๆก็งอกออกมา ในอากาศอบอวลด้วยกลิ่นดินคาวและกลิ่นลมทะเล นั่นคือกลิ่นของภูเขาและคลื่น เป็นลางบอกเหตุการณ์ตื่นของวิญญาณแห่งภูผาและคลื่น อานิมูวาดลวดลายด้วยหมึกเลือดให้นักรบนักล่า 32 คนทีละคน แต่เขาไม่ได้หยุดเดินต่อไปยังหนองน้ำเรดวูด ข้างหูเขาเสียงสั่นของโทเทมและเสียงเรียกของวิญญาณค่อยๆรวมเป็นหนึ่งคลื่นซัดสาดเหมือนน้ำทะเล เมื่อเวลาผ่านไปเสียงคำรามซัดสาดนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้นสุดท้ายกลายเป็นเสียงพึมพำต่ำลึกที่ดังมาจากใจกลางหนองน้ำ ชีวิต ปล่อยให้เสียงวิญญาณที่คลุมเครือแต่สั่นสะเทือนวิญญาณนั้นหวีดหวิวข้างหู อานิมูสีหน้าเคร่งขรึมหมึกเลือดในหม้อในมือแห้งแล้วกากยาก็จับตัวแข็งสนิทกลายเป็นสีขาวซีด เหลือแค่หัวใจสองดวงใหญ่เล็กที่แดงสด และเต้นอย่างรุนแรงแฝงพลังชีวิตอันเข้มข้น เจ้าแห่งภูผา บุตรแห่งทะเล จังหวะแห่งน้ำขึ้นน้ำลง เสียงคำรามของแผ่นดิน นี่คือเครื่องบูชาที่มีไว้สำหรับท่านโดยเฉพาะ เป็นชีวิตที่ถวายแด่ท่าน ท่องบทสวดโบราณหมอผีชราก้าวเข้าไปในใจกลางหนองน้ำ จากนั้นวางหม้อยาบนน้ำหนองขุ่นหันหลังจากไป หนองน้ำเรดวูดสั่นเบาเบาต้นไม้ทุกต้นในป่าส่ายไหว ตรงกลางหนองน้ำโคลนเริ่มหมุนดูดหม้อยาลงไปในส่วนลึกเสียงวิญญาณที่มองไม่เห็นส่งเสียงคำรามดัง ตามมาด้วยเสียงดูดอย่างตะกละ ถ้ามองลงมาจากกลางเขาจะเห็นรางๆว่าในส่วนลึกของหนองน้ำที่เผ่าเรดวูดถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ มีเงาขนาดมหึมาน่าสะพรึงกำลังสั่นสะเทือน เต้นตุบๆ รูปร่างคดเคี้ยวขดวงจุดแสงสีแดงฉาน6จุดสว่างขึ้นใต้โคลน มันเคลื่อนไหวที่ก้นหนองน้ำส่งเสียงสั่นและหอนที่มนุษย์แทบจะฟังไม่ได้ยิน การบูชายัญอันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในดินแดนบรรพบุรุษของชนพื้นเมืองเรดวูดในระยะสั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงผิดปกติใดๆ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยบางอย่างได้เกิดขึ้นแล้ว เวลาผ่านไประยะหนึ่งม่านฟ้าลงท่าแฮร์ริสันเข้าสู่ยามพลบค่ำ ถึงเวลาเย็นเอียนจุดไฟในเตาภายในบ้านเขาใช้เหล็กคนไฟเขี่ยถ่านในเตาทำให้ประกายไฟสีทองแดงพุ่งออกมาจากช่องว่างระหว่างเตากับหม้อพาฝุ่นควันลอยขึ้นมา ไฟแรงขึ้นใส่ฟืนเพิ่มเด็กชายที่กำลังต้มข้าวเตรียมอาหารเย็นแน่ใจว่าทางนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ลุกไปที่ตู้ข้างๆเอายาสมุนไพรสงบจิตที่ตั้งทิ้งไว้1 วันออกมา โครม สายฟ้าสีขาวฟาดผ่าท้องฟ้ามืดเสียงฟ้าร้องท่าแฮร์ริสันมีฝนตกหนักอีกครั้ง เอียนที่ถือยาน้ำเอียงหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง เม็ดฝนละเอียดปกคลุมแผ่นดินทั้งผืน ในเมฆฝนที่ม้วนตัวบนฟ้ามีสายฟ้าที่ยังไม่ก่อตัวครบกำลังหมุนนวล บางครั้งก็ฟาดลงมาเป็นสายฟ้าจริง ส่องสว่างทั่วท่าเรือและชายฝั่ง อากาศเขตร้อนปกติไม่น่าจะเลวร้ายขนาดนี้ สายหน้า3 นาทีได้ยินเสียงฟ้าผ่า5 ครั้ง เอียนย่อมรู้ว่าสภาพอากาศของต่างโลกต้องมีตัวแปรมากกว่าบ้านเก่าแน่นอน แต่ถ้าแฮร์ริสันมีพายุฝนฟ้าคะนอง3 วันเว้น2 วัน ถึงขั้นดึงดูดฝูงแมงกะพรุนล่าสายฟ้ามาที่หน้าผาเซอร์ทานที่ไม่ไกล เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สถานการณ์ปกติ แสงสายฟ้าที่วาบแล้วดับในก้อนเมฆนั้น แฝงกลิ่นอายบางอย่างที่ทำให้เอียนรู้สึกไม่สบายใจโดยสัญชาตญาณ เขามีลางสังหรณ์รางๆว่าภารกิจของอาจารย์ต้องเกี่ยวข้องกับต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดสภาพอากาศประหลาดนี้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องพวกนี้ ยาน้ำสงบจิตที่ตั้งทิ้งไว้1 วันส่งกลิ่นหอมแปลกๆ ถ้าให้เอียนบรรยายก็คือกลิ่นน้ำดอกไม้กลิ่นมิ้นท์ผสมน้ำมันเย็น แค่สูดเบาๆก็รู้สึกเย็นตั้งแต่ปลายจมูกถึงปอด สังเกตอย่างจริงจังเอียนพบว่าน้ำชั้นบนสุดของยาน้ำต่างจากน้ำธรรมดา เปิดการมองเห็นล่วงหน้าออร่าสีฟ้าอมเขียวที่แผ่จากครึ่งบนของหม้อพิสูจน์ความคิดของเขา ดูเหมือนสารที่มีประโยชน์ในหญ้าสงบจิตและสมุนไพรอื่นๆ จะเป็นสารที่เบากว่าน้ำต้มแล้วตั้งทิ้งไว้1 คืนสารสำคัญลอยขึ้นพอดีเป็นขั้นตอนการกลั่นกรองที่ง่ายและได้ผลที่สุด แม้จะคิดวิเคราะห์ในหัวแต่มือของเอียนก็ไม่หยุด หลังเข้าไปในห้องของน้องชายอาเลน เขาก็ทำตามคำสั่งของผู้เฒ่าภูเดอย่างรวดเร็ว ใช้ช้อนไม้ที่ล้างสะอาดตักยาน้ำ1 ช้อน ป้อนให้น้องชายที่ยังฝันเพ้อเพ้ออยู่แล้วก็เอาผงยาสีเขียวอ่อนที่ก้นหม้อมาทาที่ขมับและรอบหน้าผากของอีกฝ่าย อาเลนยังอยู่ในความฝันลืมตาขึ้นเพราะยากระตุ้นเด็กน้อยเบิกตามองเอียนสบตากับพี่ชายหลายวินาทีจึงแสดงสีหน้าสบายมากหลับตาลงนอนหลับสนิท ผลดีทีเดียวดวงตามีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเอียนไม่แปลกใจกับเรื่องนี้เพราะก่อนให้อาเลนใช้เขาก็ใช้การมองเห็นล่วงหน้าทำนายแล้วว่ายาน้ำไม่มีอันตรายใดๆแถมยังมีประโยชน์มาก ไม่นานเขาเองก็ทำตามคำสั่งดื่มยาน้ำสงบจิตที่เหลือเล็กน้อย ยาน้ำหนึ่งช้อนลงคอตอนแรกไม่รู้สึกอะไรแต่เร็วๆนี้เอียนก็สั่นทั้งตัวไม่ได้ ความรู้สึกเย็นแล่นจากลำคอกระเพาะไปจนถึงระบบย่อยอาหารทั้งหมดแผ่ไปทั่วร่าง ความรู้สึกนี้ทำให้เอียนที่เดิมเวียนหัวตึงๆอ่อนเพลียเพราะฝึกลิขิตเวททั้งบ่ายสดชื่นขึ้นทันทีเหมือนตอนง่วงได้อาบน้ำเย็นมีพลังชั่วคราว แม้จะกินอิ่มดื่มอิ่มมีพลังเต็มเปี่ยมแต่ถ้าใช้ลิขิตเวทนานเกินไปก็จะรู้สึกทรมานเหมือนอดนอนใช้สมองหนักติดต่อกัน ตอนบ่ายที่เหนื่อยที่สุดเอียนถึงกับรู้สึกว่าสมองของตัวเองเหมือนก้อนเหล็กร้อนทั้งร้อนทั้งปวดยังมีความรู้สึกบวมเหมือนอักเสบด้วย หลังพักสักพักความไม่สบายนี้ก็ลดลงมากแต่พอดื่มยาน้ำสงบจิตนี้เอียนก็พบทันทีว่าสมองและร่างกายที่ร้อนของตัวเองเย็นลงอย่างรวดเร็วและมีความรู้สึกสดชื่นกระจ่างใสพุ่งออกมาไม่หยุด ถ้าต้องเปรียบเทียบเอียนคิดว่าความสบายนี้ไม่ต่างจากวันที่อากาศ 42 องศาวิ่งข้างนอกมาครึ่งเช้าสุดท้ายได้กลับบ้านเข้าห้องแอร์กินไอศกรีมสบายๆยาดีจริงๆเอียนอดชมไม่ได้แต่เขาก็รู้ดีว่ายาสมุนไพรสงบจิตนี้มีค่าแน่นอนแค่ห่อเดียวขาย 7-8 ทาเลอคงไม่มีปัญหาหลายถุงรวมกันเท่ากับเงินเดือน1 ปีของลุงเดิม ที่ผู้เฒ่าให้ยาทั้งกล่องกับเขาการกระทำนี้จะว่าใจกว้างก็ไม่ใช่แทบจะเหมือนโยนเงินลงน้ำฟังเสียงน่าประหลาด ได้แต่บอกว่าทรัพยากรที่มีค่ามากสำหรับสามัญชนสำหรับขุนนางและผู้ยิ่งใหญ่แล้วคงเป็นแค่ของใช้สิ้นเปลืองในการทดสอบ ไหนๆก็ไม่มีพิษไม่ใช้ก็เสียเปล่าฮีเลียดยังไม่กลับมาเอียนก็ไม่รอกินข้าวต้มมื้อเย็นเอง หลังกินอิ่มดื่มอิ่มเขานั่งเงียบๆข้างหน้าต่างหลับตาถือโอกาสที่ฤทธิ์น้ำยาทรานคิวยังอยู่จิตใจสดชื่นแจ่มใสลองรับรู้ต้นกำเนิด เพราะการชี้นำของอาจารย์ฮีเลียดบวกกับเมื่อเร็วๆนี้ได้กินปลาแซลมอนระดับสัตว์เหนือธรรมชาติที่มีต้นกำเนิดมาก เอียนรับรู้ต้นกำเนิดในร่างและการมีอยู่ของต้นกำเนิดเสมือนได้อย่างรวดเร็ว ชั่วขณะนั้นเขาได้ยินเสียงซ่าเบาๆเหมือนคลื่นซัด เอียนรู้ว่านั่นคือความรู้สึกร่วมที่เกิดจากการไหลของเศษต้นกำเนิดในเลือดมันไหลเวียนอยู่ในทุกซอกทุกมุมของร่างกายเขาค่อยๆเพิ่มสมรรถภาพร่างกายของเขา วันนี้ต้นกำเนิดไหลเร็วขึ้นนิดหนึ่งดูเหมือนการฝึกตอนบ่ายจะได้ผลจริงๆต้นกำเนิดไหลไปตามระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายวนรอบตัวและหัวใจของเอียนกล้ามเนื้ออวัยวะภายในแม้กระทั่งเซลล์ทั่วร่างต่างตะกระดูดซับต้นกำเนิดดึงพลังงานแห่งชีวิตนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่แท้จริงยังคงเป็นต้นกำเนิดเสมือนที่หัวใจ เศษต้นกำเนิดจำนวนมากไหลเข้าไปถูกต้นกำเนิดที่หมุนอัตโนมัติดูดซับบีบอัด รวมตัวเป็นต้นกำเนิดที่เป็นระเบียบจริงๆ เอียนสมาธิแน่วแน่ต้นกำเนิดเสมือนที่เดิมพร่ามัวก็ชัดเจนทุกรายละเอียด ด้วยประสบการณ์การทำงานในอดีตการฝึกฝนและสังเกต2วันนี้ทำให้เขาเข้าใจโครงสร้างของต้นกำเนิดค่อนข้างดี ทิ้งคำบรรยายและความหมายทางวัฒนธรรมที่ไม่จำเป็นทั้งหมด พูดง่ายๆต้นกำเนิดก็คืออุปกรณ์เก็บและเปลี่ยนรูป โครงสร้างคล้ายเครื่องยนต์เทอร์โบ ใช้พลังจากการเต้นของหัวใจและการหายใจในการทำงาน เมื่ออาหารถูกย่อยต้นกำเนิดที่เกิดขึ้นจะเข้าสู่เลือด แล้วถูกต้นกำเนิดเก็บรวบรวมกลั่นกรองสกัดจากนั้นเก็บสะสมและปล่อยออกมาเมื่อต้องการ ต้นกำเนิดเป็นพลังงานชีวิตพิเศษ เศษต้นกำเนิดเพียงเล็กน้อยที่ไหลในระบบไหลเวียนเลือด ก็สามารถเพิ่มสมรรถภาพร่างกายของคนได้ ต้นกำเนิดบริสุทธิ์ที่ถูกต้นกำเนิดปล่อยออกมา เข้าสู่กล้ามเนื้อและอวัยวะจะเพิ่มสมรรถภาพร่างกายอย่างมากในเวลาสั้นๆ รวมถึงพละกำลังปฏิกิริยาประสาทความทนทานในการเคลื่อนไหวความสามารถในการฟื้นฟูและความแข็งแกร่งของร่างกาย เพิ่มขึ้นทุกด้าน ในโลกเทราคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตและกินอาหารปกติ ถ้าถูกบีบให้ถึงทางตันก็มีโอกาสระเบิดต้นกำเนิดที่ร่างกายเก็บไว้โดยสัญชาตญาณ ปล่อยพลังที่เกินขีดจำกัดของตัวเองออกมาในเวลาสั้นๆ แม่ที่ยกรถม้าหรือเตะก้อนหินออกไปเพื่อปกป้องลูกในยามคับขัน ในโลกเทราไม่ใช่ข่าวประหลาดแต่เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่สุด กลับกันถ้าไม่เกิดขึ้นถึงจะแปลก คนธรรมดายังทำได้ขนาดนี้แล้วจะพูดถึงผู้สมัครผู้ยกระดับที่มีต้นกำเนิดอีกทำไม ยกตัวอย่างตัวเอียนหลังกินปลาสัตว์เหนือธรรมชาติหนึ่งตัว แม้ร่างกายจะยังอ่อนแอและยังเป็นเด็ก8 ขวบแต่ถ้าปล่อยต้นกำเนิดที่สะสมในต้นกำเนิดออกมาหมด เขาก็สามารถใช้พละกำลังเทียบเท่าผู้ชายโตเต็มวัยได้10 กว่านาที แน่นอนประสิทธิภาพที่แท้จริงของต้นกำเนิด คงไม่ใช่การใช้เป็นของสิ้นเปลืองแบบนี้ ในฐานะแก่นแท้ของชีวิตผู้ยกระดับสะสมต้นกำเนิดเพื่อสร้างอวัยวะยกระดับ ถ้าพูดว่าต้นกำเนิดแค่เพิ่มสมรรถภาพร่างกายชั่วคราว ใช้หมดก็กลับสู่ปกติแถมยังหมดพลังงานทั้งหมดงั้นอวัยวะยกระดับก็มีพลังเทียบเท่าตอนระเบิดต้นกำเนิดในสภาวะปกติ ส่วนใหญ่ยังเหนือกว่าด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าไม่ใช่ทางตันจริงๆเอียนคิดว่าผู้ยกระดับคนไหนก็คงไม่ใช้ต้นกำเนิดที่เก็บสะสมไว้อย่างสะเพร่า จบบท วันนี้ผมติดงานอาจจะลงไม่ได้เยอะ ตอนต่อไปอาจรอดูตอนเย็นนะครับ